รีวิวที่พักในกรุงเทพใกล้ BTS ราคาสบายกระเป๋าที่นี่เลย 48ville พักรายชั่วโมงราคาหลักร้อยเท่านั้น เดินทางสะดวกลง BTS สถานีสายหยุดทางออก 2 ซอยพหลโยธิน 48 เดินตรงมาเรื่อยๆ 400 เมตร ก็จะเจอแล้ว 48ville ดอนเมืองแอร์พอร์ต ใครมารถยนต์ส่วนตัวเขาก็มีที่จอดรถพร้อม มีรถกอล์ฟบริการฟรี 24 ชั่วโมง ห้องพักเขาก็มีทั้งแบบรายวันและรายชั่วโมง เป็นแบบ Quick Check In รับกุญแจปุ๊บเข้าห้องได้เลย มาเหนื่อยๆเขาก็มีมุมขนมและกาแฟให้ทานฟรีได้ด้วยนะ ที่นั่งตรงล็อบบี้ตกแต่งน่ารักมากเหมือนคาเฟ่เลยค่ะ ห้องพักมีให้เลือกทั้งหมด 3 แพ็กเกจค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ไฟเลือกเป็นแพ็กเกจ 1 ห้องตกแต่งน่ารักมีทีวี กาน้ำร้อน ตู้เย็น ห้องน้ำสะอาดมากๆ เป็นแบบฝักบัว มีชุดคลุมอาบน้ำ สลิปเปอร์ ไดร์เป่าผม ผ้าเช็ดตัวให้ อันนี้จะไม่มีอ่างอาบน้ำค่ะ วิวจากหน้าต่างที่ห้องสวยมากๆ โต๊ะเล็กริมหน้าต่างทานข้าวอ่านหนังสือได้ค่ะ เตียงกว้างนอนได้ 2 คนสบายๆ ผ้าห่มนุ่ม แอร์เย็นฉ่ำ เขามีฟรี Wi-Fi และ Netflix ให้นอนดูหนังฟินๆ โปรเริ่มต้นที่ 3 ชั่วโมง 300 บาทเท่านั้น ใครเป็นสายหิวดึกเขาก็มีมินิมาร์ทเปิดตลอด 24 ชั่วโมง มีทั้งขนมอาหารเครื่องดื่มของใช้ครบเลย จองง่ายๆ ผ่านไลน์ @48ville อย่าลืมมาพักที่นี่กันเยอะๆนะ